สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพครับ รายการที่จะช่วยให้คุณพบเจอกับมืออาชีพตัวจริง ได้ในทุกๆสาขาอาชีพที่คุณต้องการ วันนี้ผมจะพูดถึงอาชีพหนึ่งครับที่ผลงานของพวกเขานั้นอยู่ใกล้ชิดกับเรามากๆ และนี่คืออุตสาหกรรมที่ผมกำลังพูดถึงครับ มันคืออุตสาหกรรมการพิมพ์นั่นเอง แต่แน่นอนครับอุตสาหกรรมนี้จะต้องมีคุณภาพมาตรฐานที่ดีเพียงพอ เพื่อทำให้เราวางใจได้ และนี่คือสิ่งที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเข้าไปรองรับมาตรฐานอาชีพนี้ ลองไปติดตามพร้อมๆกันครับ
โดยยุทธศาสตร์ของสมาคมการพิมพ์และกลุ่มการพิมพ์ในสภาอุตสาหกรรมเนี่ยพยายามที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมของเรา โดยหัวใจหลักก็คือเรื่องของบุคลากร ดังนั้นวัตถุประสงค์ของการพัฒนาบุคลากรก็คือการมีความร่วมมือกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ในการที่จะพัฒนาสาขาอาชีพช่างพิมพ์นะครับ สมาคมการพิมพ์เองเป็นศูนย์ทดสอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะประเมินคุณวุฒิวิชาชีพสาขาด้านการพิมพ์ เราจึงมีผู้ประกอบการนะครับส่งช่างพิมพ์นะครับเข้ามาประเมิน และผู้ที่ได้รับใบรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ สามารถที่จะนำใบนี้นะครับเป็นใบเบิกทางนะครับในการไปสมัครงาน หรือแม้แต่ว่าในการที่จะได้รับมาตรฐานค่าจ้างแรงงานที่เหมาะสมนะครับตามคุณสมบัติมาตรฐานในอาชีพของตนนะครับ
อุตสาหกรรมการพิมพ์นะครับถือเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีส่วนสนับสนุนอย่างมากๆในหลายๆอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการผลิตและเมื่ออุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยนะครับมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง อุตสาหกรรมการพิมพ์นั้นก็จะมีการเจริญเติบโตไปด้วยกันทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการจัดทำมาตรฐานอาชีพ และระบบคุณวุฒิวิชาชีพขึ้นมาเพื่อเพิ่มศักยภาพของบุคลากรในอุตสาหกรรมการพิมพ์ทางด้านสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็อยากที่จะเชิญชวนให้บุคลากรที่อยู่ในโรงพิมพ์ต่างๆหรืออยู่ในอุตสาหกรรมการพิมพ์นั้นเข้ามาอยู่ในระบบคุณวุฒิวิชาชีพและมาตรฐานอาชีพและผมก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั้นจะเป็นกลไกที่ยืนยันความสามารถของท่านและท่านสามารถที่จะพัฒนาอาชีพของท่านอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ
ตราบใดที่มนุษย์ของเรายังคงเสพสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราอยู่อาชีพนี้ก็ยังคงมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ต่างๆอีกมากมายจริงๆนะครับและยังต้องการความเป็นมืออาชีพที่แท้จริงเพื่อมารองรับในอุตสาหกรรมนี้ทั้งหมดนี้คือรายการที่นี่มืออาชีพโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ